สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานเดือนมีนาคมภาพรวมทั้งหมดนะฮะซึ่งผมจะอ่านพลังงานจากโหราศาสตร์นะครับไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะฮะเช่นเดียวกับสร้อย Amethyst โอเค สร้อย Amethyst นะฮะโทษทีไม่ใช่สร้อย Amethyst ละสร้อย Rose Quartz นั่นเอง ตัวนี้นะฮะ Rose Quartz Amethyst นี่หมดไปแล้วนะครับโอเค เป็น Rose Quartz นะฮะโอเค Pre-order ได้นะครับผม Pre-order ได้เรา Pre-order แล้วนะฮะก็ Pre-order กันเข้ามามีแค่10เส้นมีแค่10เส้นนะครับผม โอเคอ่ะ น่าจะเริ่มส่งได้ประมาณเดือนเมษายนนะฮะเพราะฉะนั้นก็ pre-order กันเข้ามานะครับไม่ได้เป็นคนขายสร้อยนะก็เป็นนักโหราศาสตร์ทั่วไปเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้ คือ handmade นะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญ ในเรื่องของ การร้อยสร้อยนะแต่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ crystallology นะครับผมเป็นเรื่องของคริสตัลนั่นเองนะฮะว่าไอตัวคริสตัลพวกนี้หรือว่า หินต่างๆอย่างเงี้ยมันมี ผลดีหรือว่าส่งเสริมกับพลังงานจักรวาลยังไงนะคือ ไหนๆเราใช้พลังงานจักรวาลแล้วเราก็ใช้พลังงานไปให้สุดของพลังงานจักรวาลเพื่อให้ได้ผลดีเพื่อให้ได้เป็นประโยชน์ของเรานะอย่างที่ผมบอกแล้วว่า ไม่ได้เน้นเรื่องของพิธีกรรมเพราะผมรู้ว่าเราไม่สามารถ change ปัจจัยเราไม่สามารถเปลี่ยนปัจจัยภายนอกได้อยู่แล้วเราเปลี่ยนได้แค่ปัจจัยภายในของตัวเราที่กระทำต่อจักรวาลนะพลังงานจักรวาลน่ะมันเป็น pattern ของมันอยู่แล้วดาวมันโคจรเป็น pattern ของคุณ ของจักรวาลอยู่แล้ว เขาโคจรยังไงเขาก็ไม่ได้สนใจเรามันก็เหมือนกับว่าฝนมันจะตกตรงเนี้ยหรือหิมะมันจะตกตรงนี้หรือแดดมันจะร้อนตรงเนี้ยคุณเองไปปรับอะไรไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม คุณเอง ไอ้ถ้าพิธีกรรมอะไรพวกนั้นเนี่ยปรับเปลี่ยนวงโคจรของดวงดาวไม่ได้นะอิทธิพลที่เกิดจากโหราศาสตร์เนี่ยก็ไม่ได้สามารถเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้มันก็เหมือนกับคุณโต้คลื่นอ่ะคุณเองจะปล่อยให้คลื่นซัดคุณหรือคุณเองจะ อ่านลูกคลื่นออกรู้ว่าลูกคลื่นมายังไงแล้วใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับผมนั่นคือประโยชน์นะ เพราะฉะนั้นดูช่องผมเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่คุณเองจะได้รู้ว่าลูกคลื่นไหนเข้ามาลูกคลื่นของความรักเข้ามาแล้วคุณจะได้ใช้ประโยชน์ลูกคลื่นของการเงินเข้ามาคุณก็จะได้ใช้ประโยชน์กับมันหรือว่าช่วงไหนควรจะถอยควรไหนควรจะบุกในสถานการณ์นั้นนะฮะ อารมณ์เหมือนกับรู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งนั่นเองนะฮะโอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ ตัว โหราศาสตร์ก่อนละกันนะครับ โหราศาสตร์นะครับมา โหราศาสตร์วันนี้ผมจะพูดถึงโหราศาสตร์ใน เกณฑ์เดียวนะฮะสั้นๆตรงนี้ครับผมในวันที่ วันที่ 25 ประมาณปลายเดือนมีนาแล้วนะฮะ25 มีนานะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ ที่ใดของโลกก็แล้ว แต่นะ25 มีนา ให้ ระลึกถึง transit ครั้งสำคัญของเดือนมีนานะฮะ เดือนมีนา transit ครั้งสำคัญนี้คือ เขาเรียก Lunar Eclipse in Libra นะครับผม Lunar Eclipse in Libra ก็คือจันทรุปราคาในราศีตุลนั่นเองนะฮะคราวนี้อิทธิพลคืออะไรนะครับผมอ่ะ ตัว สถานการณ์นี้มันจะ trigger มันจะ trigger หรือมันจะกระตุ้นเรื่องอะไรครับมันจะพอดีไอตัว Lunar Eclipse เนี่ยนะขออ่านบทความตรงนี้นะขอบคุณบทความจากCollective World นะครับผมเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า the lunar eclipse in late March falls on the south node at 5 degrees of Libra ก็คือเขาบอกว่าไอตัวจันทรุปราคานี้ ในช่วงวันที่ 25 นะช่วงวีคสุดท้ายของเดือนมีนาเนี่ยเกิดขึ้นที่ราศีตุลต่อ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันกระทบต่อ South Node South Node คืออะไร South Node เนี่ย ในชื่อที่เราจะรู้จักกันหรือชื่อที่ผมชอบพูดบ่อยๆ South Node ก็คือดาวเกตนะฮะหรือ K2 นั่นเอง ซึ่งดาวเกตเนี่ยหมายถึง closing cycle คือคุณเองจะต้องทำอะไรบางอย่างให้จบสิ้นคราวนี้มันจะดึงพลังงานอะไรจักรวาลอะไรบ้างนะฮะสำหรับตัว South Node ตรงนี้เขาบอกว่า draw forth longing and desire for harmony and balance คราวนี้เนี่ย ในราศีตุลนะครับผมสมมุติว่าใครที่อยู่ราศีตุลเนี่ยตัวคุณเองได้รับผลเต็มๆอยู่แล้วเพราะว่าตัว South Node เกิดขึ้นที่เรือนที่1ของคุณนะครับผมและแต่ละราศีก็ได้รับอิทธิพลแตกต่างกันไปนะฮะเดี๋ยวผมจะไปพูดในรายละเอียดทีหลังนะครับผมแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ South Node อยู่ใน ราศีตุลเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณเองจะต้อง เขาเรียกว่าอะไร ตั้งคำถามในสิ่งที่มันไม่สมดุลเพราะว่าราศีตุลก็คือตาชั่ง balance ใช่ไหมตั้งคำถามแล้วก็ ทำในสิ่งที่ตัวคุณเองต้องการแล้วทำในสิ่งที่ คนรอบข้างต้องการคือเหมือนกับชั่งน้ำหนักว่าไอ้สองสิ่งนี้เนี่ยตัวคุณเองจะเอามาผสมผสานยังไงเป็นโจทย์ที่ยากเหมือนกันสำหรับในเดือนของมีนานะฮะเพราะฉะนั้นเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองเปรียบเทียบความต้องการของตัวคุณเองนะฮะกับความต้องการของคนรอบข้างและเอามา merge กันเอามา เขาเรียกอะไรเอามา ผสมผสานกันนะครับ ซึ่งมันจะมีโอกาสในการที่ตัวคุณเองอาจจะเจอนะพอพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ก็อาจจะเจอคนรักเก่าของคุณนะฮะหรือว่าแก้ไขความสัมพันธ์ที่ยังคาราคาซังระหว่างตัวคุณกับเรื่องที่ยังไม่เสร็จสิ้นอาจจะเป็นความสัมพันธ์ครั้งเก่า ของคุณหรือเป็นเรื่องของงานของคุณโปรเจกต์ของคุณที่ยังทำไม่เสร็จที่ยังพอกหางหมูอยู่เนี่ยในส่วนนี้ก็ควรจะต้องรีบทำแล้วทำให้เสร็จนะครับผมเพราะว่า หลังจากถ้าเกิด ไอ้ช่วงเวลานี้ผ่านไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าปัญหามันจะเริ่มเขาเรียกพอกหางหมูไปเรื่อยๆแล้วก็จะทำหาไม่จบไม่เสร็จไม่สิ้นตรงนั้นนั่นเองนะฮะ ซึ่งไอ้ตัว South Node เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีที่มันเหมือนกับเขาบอกว่าอะไร South Node is likely to reopen world wounded and trigger unhealed part ไอ้ South Node หรือไอ้ตัว K2 เนี่ย สิ่งที่มันจะทำก็คือมันจะไป trigger หรือมันไปเปิดแผล สมมติว่าถ้าเกิดมันยังมีปัญหาอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะไปจิ้มมันก็จะไปเปิดแผลให้เกิดขึ้นมาแล้วตัวคุณเองก็จะรู้สึก suffer เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเรารู้ว่าวันที่ 25 มีนาเนี่ยสิ่งนี้จะเกิดเราก็จะต้อง แก้มันก่อนเราจะต้องดูซิ ความสัมพันธ์ของเราเป็นยังไงปัญหาที่ยังคาราคาซังกับคู่ของเราเป็นยังไงควรจะต้องตัดจบให้เสร็จก่อนวันที่ 25 นั่นเองนะครับโอเคไหม คราวนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เวลาเป็น Lunar Eclipse หรือจันทรุปราคาก็คือมีแสงจันทร์อยู่เสร็จแล้วมันมืดลงมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าสิ่งที่ แจ้งหรือสิ่งที่ส่องสว่างหรือสถานการณ์ที่เห็นอยู่เนี่ยมันจะดับลงมันจะมอดลงมันจะสิ้นลงเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอะไร And the nature of lunar eclipses is to illuminate the darkness, reveal uncomfortable truth นะผมบอกแล้วว่าพอเป็นลักษณะนี้มันเหมือนกับ มันจะไปฉายแสง ในส่วนที่ ไม่สบายหรือเป็นส่วนที่มีปัญหาอยู่ ที่เป็นความจริง uncomfortable truth ให้มันโผล่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นใครที่ประมาณว่าซุกไว้ใต้พรมหรือว่ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อนนะผมรู้สึกว่าในช่วงเวลาเนี้ยนะฮะในช่วงเวลาที่พอเราดูกันก่อนนะสำหรับใครที่มาดูหลังวันที่ 25 เนี่ยถือว่า โชคไม่ดีนะฮะเพราะว่าคลิปนี้ผมคงจะเอาออกไปก่อนต้นเดือนอยู่แล้วนะครับผมเดือนมีนาคุณมีเวลาเตรียมตัวที่จะแก้ไขปัญหาเยอะมากๆเพราะฉะนั้น ผมหวังว่าตัวคุณเองเนี่ย ในเดือนมีนาเนี่ยจะได้เข้าไป ตรวจสอบไปดูซิว่าในความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาอะไรแล้วแก้ไขมันตรงนั้นนะฮะก่อนที่วันที่ 25 ไอตัว Lunar Eclipses เนี่ยจะเข้าไป activate เข้าไปกระตุ้นเข้าไปให้ปัญหามันโผล่ขึ้นมาแล้ว รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกเจ็บปวดในลักษณะนั้นนะครับผมโอเคไหม โอเค นั่นก็คือในส่วนของโหราศาสตร์นะฮะ Lunar Eclipses in Libra on March 25 นะครับผม March 25 โอเค อ่ะ ปุ๊บ ต่อไป เดี๋ยวเราไปต่อกันOracle ก่อนนะครับของแต่ละราศีนะ Oracle แล้วก็Tarot นะโอเคนะ ต่อไปเป็นชาวราศีเมษนะฮะมา Oracle นะฮะต้องการบอกอะไรคุณนะครับชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษคุณได้ Star Family you are part of the team of souls call in support Star Families นะฮะ Star Family Star Family Star Family สำหรับชาวราศีเมษนี่ผมเชื่อว่าสิ่งที่มันกำลังจะบอกว่า you are part of the team of souls คือคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะอาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณเองพยายามทำอะไรด้วยตัวคนเดียว แล้วก็โอเค ถ้ามันมี progress มีความคืบหน้าไม่เป็นไรนะ แต่อะไรก็แล้วแต่ที่เกิด มันเป็นอะไรที่มันติดขัด มันมีปัญหา มันยังแบบแก้ไขไม่ได้ แล้วคุณเองพยายามจะดึงดัน พยายามจะดื้อรั้น พยายามจะทำเนี่ย ผมรู้สึกว่า call in support นะฮะคุณเองมีคนที่คอยรอคอยที่จะช่วยเหลือคุณอยู่ คุณเองคือเป็น star คุณเองเป็น star คำว่า star หมายถึงอะไรคำว่า star หมายถึงดวงดาว คุณเอง ผมรู้ว่าตัวคุณเองมีความสามารถ ตัวคุณเองสามารถมีความสามารถทำในสิ่งนั้น แต่ คุณเองจะสามารถทำมันได้ไกลกว่านะครับผม โอเคไหมคุณเองจะสามารถไปได้ไกลกว่าทำได้ดีกว่า เมื่อมีคนรอบๆคอยช่วยเหลือนะฮะ มันมีคำพูดอย่างที่บอกว่า if you want to go fast go alone if you want to go fast go alone นะ ถ้าเกิดคุณเองอยากจะทำอะไรให้มันเสร็จเร็วๆเนี่ย คุณทำคนเดียวมันเสร็จเร็วแน่นอนครับ เชื่อเลย มันไม่มีคนมาบอก เอ้ย อันนี้นั่นนู่นนี่นั่นช้าอะไรอย่างนี้ไม่มีครับ But this is the big but นะ <laughs> นี่คือเขาเรียกอะไร the big but ก็คือ คำว่าแต่ใหญ่ๆ แต่แต่แต่อะไร If you want to go far Go together. If you want to go far, go together. ถ้าคุณเองอยากจะไปให้มันไกล คือคุณเองไม่ได้อยากจะให้มันไปได้เร็ว แต่ว่าอยากให้มันไปได้ไกลเนี่ย go together คุณเองจะต้องหาเพื่อนไป คุณเองจะต้องหา companion ในขณะที่เราทำอันนี้อยู่ เขาก็ช่วยทำนู่นนี่นั่น มันจะไปได้ไกลกว่า ในพลังงานนี้เขาบอกว่าอะไร Star Family นะครับผม Star คือดาวเด่น ผมเชื่อว่าตัวคุณเองดีอยู่ในจุดของตัวคุณเอง แต่คำว่า Family หมายความว่ามันจะดีไม่น้อยถ้าเกิดตัวคุณเอง ใช้ความสามารถหรือว่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่เข้าใจคนที่เหมือนเหมือนคุณ คนที่ทำอะไรเพื่อคุณนั่นเอง เขาบอกว่า you are part of a team of soul นะฮะ you are part of a team of souls หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเกิดชาวราศีเมษครับ ถ้าเกิดตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณอยู่ผิดที่ผิดทาง อยู่ บริษัทนี้แล้วมันไม่ปัง หรือว่าอยู่กับคนคนนี้แล้วมันเจ็บปวด หรือมันเสียเวลา หรือมันไม่มีความสุขเนี่ย มันถึงเวลาครับที่ you are a part of a team ไม่ใช่ any team นะ of a team คุณเองจะต้องหาไอ้คำว่า a team ของคุณให้เจอ คุณต้องหาคนที่เข้ากันกับตัวคุณให้เจอ คุณจะต้องหาฝูงของคุณ แพ็คของคุณ It's just like you are wolf เหมือนกับคุณเป็น wolf นะหมาป่าใช่ไหม คุณเองจะต้องไปหากลุ่มที่เป็นหมาป่าด้วยกันไม่ใช่หมา อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่กลุ่มนั้น คือคุณต้องไปหาคนที่มีความคิดใกล้ๆเคียงกัน หาคนที่มีเป้าหมายเหมือนกัน คนที่จะเดินไปพร้อมกับเราเขาจะต้องมีเป้าหมายเดียวกับเรา ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นคู่ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ถ้าเกิด มันไม่ได้เป็นไปในทางเดียวกัน มันเขย่งกัน หรือมันจะยิ่งทำให้มันเสียเวลามันช้าลง call in support นะฮะ ถ้าคุณเองพาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มของคนที่เข้าใจคุณมีเป้าหมายเดียวกับคุณเนี่ย แล้วตัวคุณเองติด ตัวคุณเองรู้สึกเหน็ดเหนื่อย ตัวคุณเองรู้สึก ต้องการความช่วยเหลือ call in support เข้ามาหาความช่วยเหลือครับ เข้าไปปรึกษาตรงนั้นครับ แล้วคุณเองจะได้ ประสบความสำเร็จและไปไกลกว่าสำหรับในเดือนมีนานี้นะ คราวนี้ ในส่วนของ Tarot ชาวราศีเมษนะ บาติเชลลี่ครับสำหรับ deck นี้ถ้าเกิดใครอยากรู้นะ <laughs> มีคนถามบ่อยเหมือนกันนะครับ เป็น deck แรกๆของผมเลยแหละที่ผมใช้นะ ตั้งแต่เริ่มช่องเมื่อ สัก 4 ปีที่แล้วนะ โอเคคุณได้ Eight of Pentacles Eight of Pentacles โอเค hard work นะครับผมในสถานการณ์นี้แต่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินนะผมเห็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินในส่วนใหญ่ โอเค ผมคิดว่าตัวคุณเองอาจจะต้องสมมุติว่าคุณเป็นนักลงทุนนะฮะแล้วคนที่อยู่รอบข้างคุณไม่มีใครเป็นนักลงทุนเลยคุณเองจะต้องหาคนที่เป็นนักลงทุนเหมือนกับคุณนะครับผมคนนั้นเนี่ย จะต้องเป็นนักลงทุนและมีเป้าหมายเดียวกับคุณหรือตัวคุณเองเห็นเป้าหมายคุณอยากจะเป็นเหมือนคนนั้นคุณอยากจะเป็นเหมือนคนนี้เนี่ย คุณเซตเป้าหมายสมมุติว่าเซตเป้าหมายตรงนั้นเหมือนกันกับคุณ คุณเองต้องเข้าไป call in support call in support ก็คือขอความช่วยเหลือขอให้เขาช่วยขอให้เขาดูแลอะไรตรงนั้นเพราะฉะนั้นเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะต้องเข้าไปอยู่ในฝูงของคุณและใช้เขาเรียกอะไรใช้ความช่วยเหลือเขาเรียกขอความช่วยเหลือกับคนที่อยู่ในกลุ่มตรงนั้นนะคุณจะได้ประสบความสำเร็จและคุณจะได้ไปได้ไกลพลังงานในเดือนนี้เน้นหนักในเรื่องของการเงินนะฮะแต่ผมเชื่อว่าบางส่วนของชาวราศีเมษก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะเล็กๆน้อยๆนั้นเดี๋ยวเราไปดูพลังงานย่อยๆกัน อื่นๆกันต่อนะครับผมอ่ะ และนั่นคือพลังงานที่ผมเอาฝากในสำหรับ คลิปนี้นะครับผม ต้องการปรึกษาส่วนตัว add ไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะฮะแล้วก็ ถ้าใครต้องการ pre-order นะครับผมเปิดรับ pre-order เรียบร้อยแล้วนะสำหรับสร้อยRose Quartz นะครับผมก็ ติดต่อ ไลน์ MORPONG 999 สมัครสมาชิกเพื่อเข้าถึงคอนเทนต์ก่อนใครนะครับผมสมาชิกโกทั่วไปสมาชิก Platinum จะเข้าถึงในเรื่องของการลงทุนนะฮะแนะนำเฉพาะคนที่ต้องการลงทุนนะครับอ่ะ อันนี้ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดีเทวครับ